โอเคไป
อ่าเห็นจะเห็นขอ
อาจารย์ครับเลี้ยงรังสองรังแล้วมันจะต้องมีตัวนี้
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ซื้อสำเร็จดีกว่า
เอออย่างที่เล่าไงผม
ซื้อสำเร็จดีกว่า
พอสำเร็จมันมีขึงลวดแล้วใช่ไหมฮะ
ผม
อืม
ผมเล่าเรื่องเต็มหมดก่อน
แต่แต่ราคาจะสูง
แล้วที่เหลือก็ไปไปทักแชทกันเอาเองนะตามตามทั้งหมดเพราะว่าถ้า จะเลี้ยงใหญ่แล้วต้องทำให้ได้เองทั้งหมดเพราะซื้อมันมันไม่ไหว นะครับเเราซื้อในบางส่วนเท่านั้น หนึ่งเวลาเราซื้อคอนมาเนี่ย ไม้คอนมาเนี่ยมันมันมาแต่ไม้จริงๆนะครับราคาที่เล่าให้ฟังแล้วถ้าซื้อในเชียงใหม่เนี่ย ก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาทหนึ่งคอน ถ้าไปซื้อที่แหล่งผลิตก็ประมาณ สิบสี่ บาท แต่ว่าต้องขับรถไปเอง นะครับถ้าใจเข้ามาส่งก็บวกค่าขนส่ง แล้วก็ เฮ้ขอยี่สิบก้อนเนี่ยไม่มีใครเขาส่งให้อย่างของผมสั่งทีก็พันหนึ่งอ่าก็มาส่งให้ นะครับแหล่งผลิตใหญ่อยู่ที่แพร่เนาะอันนี้เวลาอย่างเงี้ยเราไปใช้งานไม่ได้ก็ต้องทำให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานก่อน ก็คือต้องทำให้มันมี ลวด ติดอยู่ตรงนี้ให้ได้ เดี๋ยวเราจะได้เอาแผ่น ไขมาแปะ แล้วก็ไปไอ้ผึ้ง ดึงรวง นะครับ อ่านะอันนี้เป็นแบบที่คนทั่วโลกนิยมใช้กัน แต่มันมีแบบทางลัด นะครับไม่ต้องมาทำอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยซื้อเลย แล้วเป็นพลาสติก เป็นพลาสติกหมดเลยทั้งชิ้นเลยผึ้งไม่ต้องไปดึงดึงให้เรียบร้อยเลยเป็นพลาสติก แน่นอนถ้าประโยชน์ในแง่ของของความสะดวกสบาย แบบหลังดีกว่าเพราะไม่ต้องทำอะไรเลย อะไรแพงกว่า ไอ้แบบสะดวกสบายย่อมต้องใช้เงินแลกมัน นะครับ ประโยชน์ในแง่ของการใช้งานของผึ้ง ผึ้งชอบของธรรมชาติหรือชอบพลาสติกมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นใช้ดุลพินิจในการเลือกใช้ ถ้าอยากจะใช้พลาสติกแล้วให้ผึ้งชอบหน่อยก็หลอกผึ้งสักนิดนึง ซื้อแบบพลาสติกสำเร็จรูปมาไปสั่งได้ของจีนมี eBay มี เสร็จแล้วตอนจะใช้งานจุ่ม ในไขหลอมเหลวอะ จุ่มลงไปเลย ให้มันมีกลิ่นแว็กซ์ ไข่ผึ้ง แล้วไปใส่ในรังผึ้งมันจะเฮ้ยค่อยชั่วหน่อยว่ามีกลิ่น แต่ถ้าเอาพลาสติกมาล้วนๆกว่าผึ้งมันจะยอมไข่กว่าจะอะไรต่างๆมันจะใช้เวลาการยอมรับ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับอันนั้นสำเร็จรูปเสร็จแล้วพวกพลาสติกเนี่ย เวลาถึงเวลาใช้งานเสร็จมันดำอะไรต่างๆมาใช้เครื่องไฮโดรเจ็ต ฉีดน้ำแรงดันสูงแบบนี้สมัยนี้เขาขายกันแบบนี้ถูกเนาะเครื่องละพันกว่าที่ฉีดน้ำล้างรถมาฉีดปื๊ดทำความสะอาดใช้ใหม่ได้ นะ อันนี้มีขาย แต่บ้านเราไม่มีต้องสั่งนำเข้ามาเท่านั้น
แล้วไฮโดรเจตใช้กับพวกไม้ได้ไหมคะ
ได้ครับ ของผมเนี่ยพอดีตอนนี้เครื่องพัง ใช้มาสิบปีแล้วทนจริงๆกำลังจะซื้อเครื่องใหม่เพราะช่วงนี้ยังไม่ได้ฉีดไฮโดรเจ็ตล้างใช่ไหม ถ้าไฮโดรเจ็ตล้างโอเคแต่ว่าปรับหัวหน่อยนะครับ เอ่อเคยใช้ไหมไฮโดรเจ็ตที่เราฉีดน้ำมันจะมีหัวบาน
ฉีดล้างพื้นได้
คือ
อ่า
ปรับ
หัวบานกับเป็นอย่างนี้ไอ้อย่างนี้มันได้แรงถ้าปรับฉีดเป็นลำอย่างนี้เนี่ยไม้มือฉีกหมด
ยังไงลองใช้
อืม
ปรับหัวแบบบานหน่อยแล้วมันจะไล่ทำความสะอาดได้ดีมาก แล้วก็ถ้าจะเลือกซื้อแล้ว เอามาใช้งานผึ้งเนี่ยเอาแบบที่มันปรับน้ำร้อนได้ด้วย เพราะมันจะล้างทำความสะอาดไข่ได้ดีกว่า แต่แน่นอนราคาแพงกว่าแล้วก็เปลืองกว่าเพราะต้องใช้ไฟในการทำความร้อน ครับแต่รุ่นล้างรถมันไม่มีน้ำอุ่นมั้งรุ่นล้างรถนี่พันกว่าบาทสองพันไม่มีน้ำอุ่น นะ อ่ะโอเค
ถ้าถ้าซื้อสำเร็จรูปมาเป็นแบบไม้แต่ขึงลวดนี้มีมีไหม
งั้น มีผมเนี่ยทำขาย
<laughs>
<laughs> แล้วก็ที่คืออย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยตอนผมยังทำอะไรไม่เป็นเลยเริ่มเลี้ยงผึ้งแล้วเนี่ย ขึงลวดก็ไม่เป็นติดแผ่นก็ไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นสักอย่างเนี่ยแล้วเราเริ่มเลี้ยงผึ้งมันต้องใช้แผ่นอ่ะก็ไปซื้อที่ที่เนี่ยแหละเชียงใหม่ Happy Product สมัยก่อนก็ไม่ได้ใช้ชื่อ Flora Bee เชียงใหม่ Happy Product ทำไหมทำครับขายเท่าไหร่ห้าสิบบาทอ่ะซื้อ เอามาร้อยแผ่นเอามายี่สิบแผ่นก็ว่าไปเพราะยังทำอะไรไม่เป็น แต่พอเราเริ่มทำแล้วเอ้ยเอาจริง ก็ต้องฝึกทำเอง ครับสมัยนี้เมื่อห้าเมื่อสักสิบสองปีที่แล้วผมซื้อห้าสิบบาท เดี๋ยวนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เพราะเมื่อสิบสองปีที่แล้วเนี่ยไอ้แผ่นเทียมเนี่ยมันกล่องละแปดร้อย แผ่นละแปดบาท
เมื่อกี้อาจารย์บอกไอ้แผ่นเฟรมเนี่ยยี่สิบถึงยี่สิบสองไม่ใช่เหรออาจารย์
อันนี้เฟรมไม้
อ่า
อันนี้เฟรมไม้
ค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบสองแต่ตัวแผ่น
อ๋อแผ่นพลอ๋อ
แผ่นไข่ผึ้งที่เป็น foundation เนี่ย สมัยตอนผมเริ่มเลี้ยงใหม่ๆนะมันแผ่นละแปดบาท
ค่ะ ห้าสิบ อ๋อ
นะแล้วเฟรมเนี่ยสมัยก่อนก็ไม่ถึงยี่สิบอ่ะสิบสี่สิบห้าบาท ส่วนลวดเนี่ยแพงสม่ำเสมอถ้าเป็นลวดสแตนเลสอะกิโลประมาณห้าร้อยหกร้อย
อ๋อ
นะครับอันนี้ไม่ได้ปรับขึ้นเยอะไม่รู้ทำไมมันเป็น แต่ไอตัวแผ่นไข่เนี่ยจากแปดมาเป็นยี่สิบสอง ไอตอนแปดบาทเนี่ยเขาขายผมห้าสิบ
อ๋อ
นะฮะ ไม่รู้สมัยนี้ก็ลองลองคุยถ้าจะซื้อคุณสมุนแต่
ตอนตอนนี้อาจารย์อาจารย์ขายเป็นเท่าไหร่
แต่ของผมมาขายเท่าเขาเมื่อสิบสองปีที่แล้วคือห้าสิบบาท
ห้าสิบ มีมียังไม่ได้แปะแผ่นฟาวเดชั่น
แปะแผ่นเรียบร้อยแล้ว
เอาแปะแผ่นเรียบร้อยแล้ว
แปะแผ่นเรียบร้อยแล้วห้าสิบบาท
ขนส่งมันจะหลุดไหมอาจารย์เวลาขนส่ง
ไม่หลุดไปแต่ไม่แนะนำให้ซื้อเยอะ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยถ้าติดแผ่นแล้วอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะแล้วไปเก็บไว้นาน นะครับการยอมรับของผึ้งอ่ะเหมือนเหมือนกลิ่นไข่เนี่ยเวลาเราเอามาใช้ใหม่ๆมันมีความหอมนะ
แมลงกินไข่
ความหอมของไข่มันมีกลิ่นมันมีเรื่องอะไรต่างๆแต่เราทิ้งไว้นานๆในพวกนี้มันจะกระด้างแข็งแล้วก็ความหอมมันลดลง ซึ่งทดลองไปใช้งานแล้วผึ้งมันไม่ค่อยไม่ค่อยไข่เท่าไหร่
แล้วแมลงกินไข่จะจะมากินด้วยอ๋อ
กินด้วยใช่ งั้นถ้าซื้อไปแล้วยังไม่ได้ใช้เนี่ยหาพลาสติกแรปไว้หรือใส่ใส่ถุงพลาสติกผูกให้ดี อย่าให้แมงมันลงได้ นะครับ ซื้อพอใช้อย่างอย่างเนี่ยผมมี วันหลังเข้าเมืองก็เอาไปให้ที่โรงเรียนเปรม อยู่เชียงใหม่รู้จักโรงเรียนเปรมไหมโรงเรียนเปรมโรงเรียนเปรมเป็นโรงเรียนนานาชาติ
ที่แพงที่สุด
น่าตกใจมากเลยอ่ะ
ที่แพงที่สุดในเชียงใหม่
ค่าเทอมเดือนละเป็น
เป็นแสน
แสน
โอ้โห
เขาเขา
เดือนหนึ่งหรือเทอมละคะ
เทอมละเป็นแสนปีหนึ่งก็จ่ายเงินเกือบครึ่งล้าน
อ๋อ
แล้วเด็กไม่อย่างนี้นะเด็กโตไม่ไม่ใช่เด็ก้
โอ ย
แพงมาก
อืม
เขาเขาเลี้ยงผึ้ง เฮ้ยนี่จะเลี้ยงผึ้งทำไมว่าเป็นคลาสที่ให้เด็ก ลงไปเรียนรู้ กับธรรมชาติ
เป็น skill รอบตัว
งั้นเขาเขาเลี้ยงผึ้งด้วยแล้วเขาก็ไม่ไม่ดึงไม่ทำอะไรด้วยเลย อาจารย์ถึงเวลาอาจารย์ supply ให้หน่อย บอกอย่าไปเยอะ เมื่อสี่ห้าเดือนไปแล้วให้ไปสิบแผ่นนี้บอกหมดแล้วขออีกสิบแผ่น มีคนเพิ่มอย่าไปเอาเยอะอย่าไปสต็อก แล้วพวกนี้มันส่ง เคอรี่ได้แป๊บเดียวก็ถึง นะครับ แต่ถ้าตัดสินใจทำจะเรื่องเราต้องทำเป็นทำเป็นทำยังไงอ่ะไม่ต้องซื้อเครื่องนี้ก็ได้ เดี๋ยวใช้มือฝรั่งช่วย จับมือฝรั่งไหม รู้จักมือฝรั่งไหมลูก
อ๋อมุก
รู้จักมือฝรั่งไหม
มุกนี้ดีไหมโรงเรียน
ไม่รู้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์มือฝรั่งให้ดูนะอ่ะละ อ่ะอันนี้เราซื้อมาเป็นอย่างนี้ เอาลวดขึ้นไปติดให้ได้ วิธีเอาลวดขึ้นไปติดเนี่ยทำยังไงก็ได้ไม่ต้องทำเหมือนผมหรอก จุดหมายปลายทางให้มันติดแล้วตึง นะครับจะไปคิดค้นวิธีอาจารย์ต้องทำนี้ผมไปเลยทำเลย นะครับแต่ว่าวิธีนำเสนอเนี่ยเป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่ใช้กัน อ่าอาจจะมีแตกต่างกันไปบ้างนี่เป็นยังไงก็แล้วแต่ นะครับ เอาละวันนี้ก็จะสอนวิธีผึ่งลวด อันนี้วิธีผึ่งลวดตอนซื้อเนี่ยสังเกตดู มันจะมีสี่รูกับสามรู นะครับอะไรแข็งแรงกว่า สี่รูอะไรเปลืองกว่า
สี่
นะครับอันนี้ความแข็งแรงที่ต้องการจริงๆสามรูก็เพียงพอ ขึ้นกับว่าเฟรมเนี่ยเราจะไปสลัดน้ำผึ้งไหมถ้าสลัดน้ำผึ้งแบบที่ต้องรับน้ำหนักมากๆอาจจะเลือกสี่รู เพราะคอนมันจะได้ไม่พังง่ายแต่ถ้าไปเลี้ยงธรรมดาสลัดธรรมดาไม่ได้พิสดารถึงคอนละหกโล ของผมเนี่ยคอนที่หนักที่สุดที่เคยชั่งไว้เนี่ยหนักกิโลครึ่งคอนเฟรม เมื่อวานนั้นเราไปถือจริงๆผมว่ายังไม่ถึงห้าโลนะน่าจะประมาณสักสี่โลแบบนั้นอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าดูกันผมจะเอาตาชั่งไปด้วย ว่าล็อตเนี้ยหนักสุดจะกี่กิโล อันนี้ถ้าหกกิโลเนี่ยไอ้ไอ้พวกนี้อาจจะไม่ไหวเฟรมมันจะฉีกขาดก็ใช้สี่เฟรมสี่รู ไอ้พวกนี้อย่างนี้คือค่า default เวลาไม่ได้สั่งอะไรเลย พี่เอาคอนสองพัน มาอย่างนี้ แต่ถ้าอยากได้พิเศษขอสี่รูนะครับ เจาะตะไคร่แบบไหนตะไคร่เนี่ยแล้วแต่ท่านหายังไงอันนี้ตะไคร่เล็กตะไคร่ใหญ่ มา หาตะไคร่ได้ยังไงก็สั่งตามนั้น ไอ้ตะไคร่อย่างเงี้ยมีขายที่ คุณสงวนเชียงใหม่ที่โปรดัก ดูมันเหมือนไม่ใช่อะไรที่หาซื้อได้ยากเนาะแต่ในเชียงใหม่เนี่ยลองไปขับรถหาซื้อที่อื่น ไปหลายร้านแล้วไม่มีขาย
เล็กมาก
มันเล็ก นะครับส่วนอันนี้เนี่ยวันนั้นผมได้ลองสั่งดูสี่รูแล้วตะไคร่ใหญ่ สั่งซื้อทั้งหมด นะครับกิโลละตกพันกว่าบาท ภาพขายเป็นกิโล นะครับ
ราคาเฟรมเท่ากันนะคะสามสามเส้นกับสี่เส้นราคาเท่ากันไหมคะ
ราคาคอนหรือราคา
ไม่ใช่ราคานะ
ราคาคอนเท่ากันครับราคาคอนเท่ากันเพียงแต่บอกว่าให้เขาเจาะรูกี่รูแล้วก็เอาขนาดตะไคร่แบบไหนตะไคร่เล็กหรือตะไคร่ใหญ่
นะคะ
นะครับคนแถวแถวอุตรดิตถ์จะใช้อย่างนี้เยอะ
แข็งแรง
ที่เหลือจะใช้แบบนี้ นะครับแต่ราคาเท่ากันเนาะโอเค ไม่ยังไงก็ได้ผมจะเริ่มที่นี่ก่อน นะ เอ๊ะเดี๋ยวเขาขึงมาหมดยัง โอ้อันนี้น้องเขาขึงมาหมดแล้ว อ่ามีมี อ๋ออันนี้สี่รู อันนี้มีอันนี้สี่รูเหมือนกันอ้าวสี่รูสี่รู นะ เอ่อ ไอ้ตะไคร่เนี่ยถามว่าจำเป็นต้องใส่ไหม ครับเวลาเวลาเรา
ใส่ให้มันลื่นขึ้น เวลาดูเลือด
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย ถ้าไม่ใส่ตะไคร่เวลาเราขึงเนื้อลวดมันจะกินไปในเนื้อไม้ เสร็จแล้วในที่สุดลวดมันจะหย่อนมันจะไม่ตึงลวดหย่อนเกิดผลเสียอย่างไร เวลาเราติดแผ่นไปแล้วถ้าลวดหย่อนแผ่นมันจะ
หลังไม่แข็งแรง
โครงเคง
ไม่แข็งแรง
มันมันจะไม่ไม่เป็นแผ่นตรงมันจะบิดเบี้ยว แต่แล้วเวลาไปใส่ในรังคิดดูว่าแผ่นนี้มันเบี้ยวมาอย่างนี้มันก็ไปชนกับแผ่นอื่นเสียโครงสร้างเนี่ยงั้นลวดควรจะตึงแต่ไม่ใช่ต้องตึงถึงขนาดประกวดกัน ผมยังดุลูกน้องบ่อยๆสมัยก่อนมีลูกน้องหลายคนแข่งกันตึง แข่งกันกินเบียร์ เสร็จแล้วเองตึงมากเนี่ยลวดขาขาดบ่อย <laughs> ลวดขาดยังเป็นกระจุกเลยคือเด็กมันทำให้ตึงมากที่สุดไงมันก็ขาด ไม่ต้องเอาขนาดนั้นเนี่ยอย่างนี้ก็พอละ นะครับเนี่ย มันไม่เสียเสียสภาพแล้วเวลาติดกัน อันนี้ตะไคร่เนี่ยใส่ไว้เพื่อให้ลวดมันไม่กินเนื้อไม้ คนอยากประหยัดไม่ใส่ตะไคร่ ของคนที่เขาเลี้ยงแบบชาวบ้านโดยทั่วไปไม่ใส่หรอกแพง ที่คุณสงวนขายห่อนิดเดียวสองร้อยยี่สิบบาท ผมซื้อมากิโลหนึ่งพันกว่าผมไม่เอา แล้วก็
อาจารย์ใส่เองเลย
เขาก็เขาก็ ใส่ไปทั้งที่มันกินเนื้อไม้เขาบอกมันจะหย่อนบ้างอะไรบ้างช่างมันไม่เป็นไรนิดหน่อย ไม่ซีเรียสก็แล้วแต่คิดเนาะแต่ผมติดส่วนใหญ่ผมติดหมดแล้วนะ เอาละการติดตะไคร่ ถ้าเป็นรูใหญ่นะครับ หรือรูเล็กก็แล้วแต่ ถ้าเขาเจาะรูมาพอดีเนี่ยมันจะติดยากถ้ารูเล็กก็ใช้ตะปูนำก่อนลงไปเข้าตะข่ายแล้วก็ก็ตอกให้มันติดซะ แต่ถ้ารูมันหลวมจนเกินไปเนี่ยร้อยไป ร้อยลวดไปใส่ตะข่ายไป นะครับส่วนรูใหญ่ก็เหมือนกันใช้ตะปูตัวใหญ่ตอกเข้าเดี๋ยวผมให้ดูตะข่าย อ่ะ เนี่ยอันนี้ใช้ไปเยอะแล้ว อันนี้สั่งออนไลน์เหมือนกัน ไอ้อย่างเงี้ย ของคุณสงวนเนี่ยอันเนี้ยอย่างเงี้ย สองร้อยยี่สิบ
<coughs> อันนี้พันหนึ่งนะ
พันหนึ่งนี่เยอะอีกนะเป็นโลนึงนะ
โอ้
อันนี้ผมได้มาแต่ว่าคุณสงวนเขาก็เอากำไรอะเนาะเนี่ยแค่นี้สองร้อยยี่สิบ
มันใหญ่ไปสั่งซื้อเองกันเลย
อืม
เขาจะรู้แหล่ง
เออจริงๆออนไลน์เนี่ยมันมีนะแต่ว่า ก็ก็คนเลี้ยงผึ้งส่วนใหญ่อะ
ตัวเล็กแพงกว่าเนาะ ขี้เกียจหา
ไม่ใช่โอนลงออนไลน์คือ
มันจะ
เราถึงมันไม่เป็นอ่ะ
มัน
เออเข้าไม่ได้ทำไม่เป็น นะครับ
มันสีทองที่มันชุบมาใช่ไหมครับ
แพงแล้ว
ใช่ครับครับ
ทองอะไรเนี่ย
ตัวเล็กแพงกว่านะคะ
ครับ
มันเป็นอลูมิเนียม
สองกิโลสองร้อยยี่สิบ
แหล่งของมันจะอยู่ใน แถวกรุงเทพถนนเสือป่านะที่เขาทำ
มาก็ได้
คล้ายๆกับอะไรสักอย่างเคย
กระเป๋าหนัง
อืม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 
เห็นคุ้นๆเลย
ขัดหนังกระเป๋าหนังเนี่ยนะครับแหล่งของเขาเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ไหม
อาจจะติดไปเลย
นะอ่ะละเพราะฉะนั้นก็ติดตะไคร่ไปซะอันนี้ตะปูอันนี้จะเป็นใช้ตัวนำสำหรับตะไคร่ใหญ่ นะถ้าตะไคร่เล็กก็ใช้ตะปูเข็ม นำลงไปเนาะ โอเคอ่ะตอนนี้พอติดตะไคร่เสร็จเรียบร้อยตรงนั้นผมข้ามไปเพราะมันดูไม่มีอะไรมากมาย
ไม่เคยติดไม่เป็นเลยค่ะ
อ้าวเหรอ
เกิดมาไม่เคยทำ
ไม่เคยทำ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องหาคนที่ไม่ติดตะไคร่นี่น้องไม่เคยติดตะไคร่
เกิดมาไม่เคยตัด
ติดหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่า
เลยนะ
อันนี้ติดติดเขาติดมาเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องเอาตัดใส่ให้ เอออาจจะอยู่ในรถลงไปหรือเปล่า
มันจะมีชุดตอกของมัน
ใช่
เป็นค้อนตอก
เนี่ยอย่างนี้นะ
ใส่เข้าไปแล้วก็หนุนแล้วก็ตอก เพื่อบีบมันเข้าไป มันจะมีเหล็กตอกตาไก่เป็นเบอร์ของมันเอง
ของผมนี่จะไม่ได้ไปเอาเหล็กหรอกครับผมจะเอาแค่ง่ายๆนะอ่ะ ตะปูเนี่ย จินตนาการว่าตรงนี้มันเป็นรูไม้ธรรมดาผมก็อย่างนี้ลง แล้วก็ลง แล้วก็ตีปั๊บปั๊บปั๊บลงไปแค่นี้เอง นะอ่าผมจะทำแค่นี้ สมมตินี่สมมติว่าเป็นรูด้านนี้
เออมันตีสองด้านเลยเหรอ
ได้เลย อ่าจบแล้ว
อ๋อ ง่ายจังเลยค่ะ
ง่าย
ค่ะ
นะครับแค่นี้เองไม่มีอะไรมาก ครับถ้าเป็นรูเล็กก็ใช้ตะปูเข็ม
ค่ะ
อ่าอันนี้บางครั้งเนี่ยการเจาะมา เจาะไม่พอดีเจาะรูใหญ่ถ้าเราไปตีไว้เลยเนี่ย เวลาเราไปตีตะไคร่ร่วง อันนั้นคนเจาะเจาะไม่พอดีใช้สว่านเบอร์ใหญ่ไป ไอ้อย่างนั้นพี่ชีใช้ร้อยลวดไปแล้วค่อยร้อยตะข่ายไปเลย พร้อมกัน มันจะได้ไม่หลุดจากรู ครับจะลองไหมมาด้านนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปที่รถไปดู ชุดที่ยังไม่ใส่ตะข่ายหรือไม่